สวัสดีครับ FC เนาะ วันนี้เช้าวันพุธนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันทักทายกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกในการรับสมัคร ครูผู้ช่วยนะครับของสกรเนาะหรือว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับวันนี้ วันแรกนะครับ11ถึง17มิถุนายนนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการเนาะ ใครที่ จะไปสอบกันบ้างนะครับก็น่าจะเตรียมเอกสารหลักฐานเนาะเตรียมความพร้อม ที่จะไปสอบกันนะครับ เมื่อคืน ใครได้ดูบอลบ้างเมื่อคืน <laughs> 4 ทุ่ม ดีนะไม่ได้ดูเนาะนอนก่อนนะครับก็ พ่ายให้กับ เจ้าบ้านนะครับไปเยือนเติร์กมินิสถานนะครับก็พ่ายไป1-3เนาะ ก็ถือว่า ลำดับโลกก็น่าจะลดนะครับเพราะว่าติดลบเมื่อคืน16กว่าคะแนนเนาะ ก็ต้อง กลับมา แก้ไขนะครับ แก้ไขข้อผิดพลาดเนาะ โดนไป 3-1 นะครับหลังจากที่เขานำไปก่อนนะครับแล้วก็ตีเสมอ 1-1 เดี๋ยวไปดูไฮไลท์หน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะใครได้ดูบ้างนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหน่อยใครดูบ้าง วันนี้ใครไปสมัคร เตรียมตัวสมัครบ้างครับ สำหรับ กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าสกรเนาะกศน.เดิมกรมการศึกษานอกโรงเรียนเดิมกรมการศึกษาผู้ใหญ่เดิมนะครับ ก็มีประวัติยาวนานเนาะ วันนี้วันแรกนะครับที่รับสมัครนะครับ เมื่อวัน 9 หรือ 10 ไม่แน่ใจก็มีการชี้แจง ในการรับสมัครในการตรวจเอกสารหลักฐานต่างๆเนาะทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับก็ได้ประชุมผ่านซูมนะครับไปยัง เขตสกรจังหวัดนะครับที่จะรับสมัครหน่วยรับสมัครเนาะ มาดูตำแหน่งนะครับทั้งหมดที่ว่างนะครับกรณีพิเศษ กรณีพิเศษนี้จะไม่มีการขึ้นบัญชีเนาะ ก็คือว่างกี่ตำแหน่งก็ตามนั้น มี5ตำแหน่งได้ลำดับที่6ก็ไม่มีการขึ้นบัญชีนะครับ แต่หลายๆคนนะครับก็อยากลองสอบดูนะครับก็ขอให้เตรียม แฟ้มเอกสารต่างๆให้พร้อมเนาะ แล้วก็เตรียม ในเรื่องของภาคกภาคขอด้วยนะครับภาคคอก็ต้อง50คะแนนในส่วนของแฟ้มแล้วก็สัมภาษณ์อีก50นะครับ ตำแหน่งที่ว่างนะครับ ทั้งหมด215อัตรานะครับโดยแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับมีกลุ่มกศนหรือว่าสกรอำเภอเขต แล้วก็ขึ้นตรงเนาะ อันนี้200อัตรานะครับแล้วก็มีกลุ่มวิทยาศาสตร์นะครับศูนย์วิทย์9อัตรานะครับ9หรือเท่าไหร่9อัตรา แล้วก็ในส่วนของ กลุ่มฝึกและพัฒนาอาชีพอีก6อัตรานะครับ รวมแล้ว215อัตรานะครับ215อัตราเนาะ ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับ ตอนนี้40กว่าท่านนะก่อนไปทำงานนะครับ สำหรับ คนที่จะสมัครนะครับก็ให้ดูพื้นที่ดูมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ดูพื้นที่ดูวิชาเอกนะครับคุณสมบัติ อันดับแรกนะครับแนะนำให้ดูคุณสมบัติก่อนว่าเรามีคุณสมบัติที่จะสมัครหรือไม่เนาะ เพราะว่า ถ้าคุณสมบัติไม่ได้นะครับก็ต้องรอรอบทั่วไปเนาะ ส่วนของสพฐนะครับเดือนหน้าก็จะมีการประกาศเนาะประกาศรับสมัครนะครับ กรกฎานะครับ คุณสมบัติหลักๆก็คือต้อง เป็นครูกศนตำบลหรือว่าครูสรชหรือว่าครูอื่นๆนะครับ3ปี ต่อเนื่อง3ปีเนาะให้ครบ ขาดวันเดียวก็ไม่ได้นะครับต้อง ในเรื่องของสัญญาจ้างเนาะ จ้างเหมาก็ดีพนักงานราชการก็ดีนะครับให้เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับไปดูคุณสมบัติก่อนนะครับถ้าไม่มีคุณสมบัติเราก็ไม่สามารถสมัครได้เนาะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง พี่เพื่อนน้อง ชาวสกรเนาะ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมก็ฝากติดตามเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครั้งหนึ่ง แล้วก็ติดตามเชียร์ ฟุตบอลทีมชาติไทยถึงแม้จะแพ้เนาะ เมื่อคืนบุกไปแพ้1-3นะครับก็มีหลาย ข้อผิดพลาดหรืออะไรต่างๆนะครับก็เก็บมา เพื่อมาแก้ไขเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ นักกีฬาด้วยนะครับแล้วก็ นักรบ 2B นะสอบจนกว่าจะบรรจุเนาะก็เป็นกำลังใจให้ขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 18 มิถุนาก็จะไปแข่งสนามที่ 2 ที่ฮ่องกงนะครับ หลังจากสนามแรก 4 นัดเราชนะ 1 แพ้ 3 เนาะ ก็ยังมีลุ้นนะครับที่จะ เข้ารอบ 8 ทีมนะครับ เพื่อไป ต่อไปเนาะในเรื่องของ วอลเลย์บอล ชิงแชมป์ VNL นะครับ โดยปีนี้นะครับ ชิงแชมป์โลก ไทยจะเป็นเจ้าภาพเนาะไทยจะเป็นเจ้าภาพ 32 ทีม แบ่ง 4 ภูมิภาคก็มีที่ กรุงเทพมหานคร นครราชสีมาเชียงใหม่ แล้วก็ภูเก็ตนะครับ 4 ภูมิภาคเลยนะครับ ใกล้ที่ไหนก็ ไปเชียร์เนาะไปให้กำลังใจนะครับ มีทั้งหมดทั่วโลกก็ 32 ทีมนะครับ 32 ทีม 8 สายนะครับ โดยโซนละ 2 สายนะครับ โดยไทยจะแข่งที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ